วันนี้เมนู ต้มยำขาไก่จ้า นึกอยากกินก็เลยชวนคุณลุง ไปตลาด ไม่ได้ไปตลาดหรอกจ้ะซื้อรถกับข้าวหน้าบ้านเนี่ยหน้าปากซอยนี่แหละ อืม ไม่ได้กินนานละลุงบอกว่าก็ดีเหมือนกันซดน้ำเปรี้ยวๆเปรี้ยวจริงนะจ๊ะทุกคน เปรี้ยวอันนี้ก็มีอันนี้เสร็จแล้ว ใส่ใบกะเพราใส่ต้นหอมผักชี เครื่องเน้นๆจ้ะเครื่องก็เยอะอยู่ เสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จพอดีพอดี เสร็จปุ๊บ ใส่ผัก แก๊สหมด <laughs> ไปกินข้าวกัน ข้าวกัน
ข้าวข้าว เช้า สายหน่อยวันนี้ต้มซุปเปอร์
อืมพูดแบบนั้น ต้มขาไก่
แซ่บ
ไม่ได้กินนานละ ลุงบอกอยากกินเปรี้ยวๆ กับข้าวอย่างเดียวจ้ะ อย่างเดียวแต่เน้นๆเต็มชาม กินข้าวด้วยกันจ้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ขอตัวกินข้าวก่อนนะ